ทีนี้พอพอ <want> ใช่ทีนี้เราก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อค่ะคือคือถามว่าเราไปดูดวงเนี่ยอะไรดีเราเชื่อคือเพราะว่าเราดูดวงมาเยอะไงฮะ oh อะไรดีเราเชื่ออะไรไม่ดีเราไม่เชื่อโอ oh ้คนแบบนี้เลยค่ะอันนี้บอกว่าระวังจเจ้าบ,บ,บาดเหตุนะไม่จริงหรอกฉันทำบุญเยอะอ,อะไรแบบนี้ค่ะ<อ>จะเป็นนิสัยแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าอะไรดีเนี่ยจะรวยนะเนี่ยจะถูกรางวัลนะโอ้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนในเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบนี้ไปเลยทีนี้เราก็ไม่เชื่อแต่ปรากฏว่ามันก็สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ท่านก็บอกว่าอุ้ยรอวัยวะนานหน่อยนะก็มาบอกมาบอกครอบครัวค่ะว่าน่าจะมาถึงอีกประมาณน่าจะไม่เกินสิบหรือสิบห้าวันจําไม่ได้ปรากฏว่าอีกไม่ถึงอาทิตย์อะคะ่ะมาถึงก่อนวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วหมอสั่งผ่าตัดเราทันทีในวันต่อมาคือวันเกิดเราแล้วเราก็ช็อกกันตรงที่ว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นึก<เ>ถึงหมอดูค<เ>่ะ<เ>ว่าหมอดูบอกว่าฉันตายวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละที่ทําให้ผมบ่า ผอไปเข็นเขาเข้าห้องผ่าตัดอ่ะอนึกถึงเหตุการณ์หมูกระทะเลยเธอ,เ,อเดี๋ยวอ,ออกมาไปกินหมูกระทะกันนะ,ะผมก็เลยโอ้โหแล้วมันดูกับประจอบกกับหมอดูมันจะต้องตายหรือว่าเกิดใหม่มันมันเกิดของตัวเองนะแล้วมันเป๊ะเหรอคุณบ๊วยมันเป๊ะคือเขาทํานายมาเป๊ะแล้วขอเป็นว่ารอดออกมาเถอะคุณจะสามเปอร์เซ็นต์ก็เรื่องของคุณเนี่ยคุณจะปากเบี้ยวหรือคุณจะอะไรก็เรื่องของคุณอนะ่ะคุณรอดมาเถอะเดี๋ยวจะดูแลเอง